ครับสวัสดีครับ FC ธรรมนูญยนต์ ครับวันนี้เราขอนำเสนอ เจ้ารถบรรทุก ISUZU เดก้า นะครับ FTR 240 ตัวนี้รถสวยครับ FC รถเดิม สวยมากครับคันนี้สวยมากตัวนี้ เราเก็บสีกระบะให้ใหม่ครับ เพิ่งทำเสร็จ FC เก็บสีกระบะให้ใหม่แล้วนี่ เก็บตามเดิมแล้วครับสีม่วงดูสดใส นี่ฉ่ำ ม่วงขาว สวยไปอีกแบบนะครับ ตัวนี้เปิด ได้รอบคันนะ FC เปิดจะมีเสากลางแล้วก็เปิดได้ เหมือนกับบรรพับบ้านเรานี่แหละเปิดได้ รอบคันเลย FC ตัวนี้จะเป็นช่วงยาว7เมตร30 7เมตร30คัสซีขั้นเทพเลย คัสซีสวยมาก เป็นคัสซีเป็นเครื่องยนต์ดีมากเลยคันนี้ นี่ รถไม่ได้บรรทุกหนักนะครับ FC แหลมเนยยังไม่เสริมเลย นี่ สวยมาก ดู เก็บงานให้ใหม่ครับเก็บงานกระบะ เหมือนรถใหม่เลย รถใหม่เลย ตัวนี้ กว้าง2เมตร50น่าจะได้นะครับ FC นี่2ประมาณนี้แหละ2เมตร5น่าจะได้ตัวนี้ความกว้าง ความสูงก็อยู่ประมาณ2เมตร4ประมาณ2เมตร40ได้ความสูง2เมตร4 2เมตร5ได้ครับความสูง ไม่ต่ำกว่า2เมตร40 2เมตร4ถึง2เมตร5ได้ มีที่เก็บอะไรให้ด้วย ดู เก็บงานใหม่ทั้งคันเลย หัวเดิมนะครับ FC หัวเดิมนะ หัวนี่สวยมากเลย ดูมันเจอข้างในครบสวยมากเลย FC ดูดีดูดี
แอร์เย็น
แอร์เย็น ใส่เสื้อบางมาได้ แล้วเป็นหวัด ครับสวัสดีครับ FC ธรรมนูญยนต์ ครับวันนี้เราขอนำเสนอ เจ้ารถบรรทุก ISUZU เดก้า นะครับ FTR 240 ตัวนี้รถสวยครับ FC รถเดิม สวยมากครับคันนี้สวยมากตัวนี้ เราเก็บสีกระบะให้ใหม่ครับ เพิ่งทำเสร็จ FC เก็บสีกระบะให้ใหม่แล้วนี่ เก็บตามเดิมเลยครับ สีม่วงดูสดใส นี่ฉ่ำม่วงขาว สวยไปอีกแบบนะครับ ตัวนี้เปิดได้รอบคันนะ FC เปิดจะมีเสากลางแล้วก็เปิดได้ เหมือนกับบรรพับบ้านเรานี่แหละ เปิดได้รอบคันเลย FC ตัวนี้จะเป็นช่วงยาว7เมตร30 7เมตร30คัสซีขั้นเทพเลย คัสซีสวยมาก เป็นคัสซีเป็นเครื่องยนต์ดีมากเลยคันนี้ นี่ รถไม่ได้บรรทุกหนักนะครับ FC แหลมเนยยังไม่เสริมเลย ครับ สวัสดีครับ FC ธรรมนูญยนต์ ครับ วันนี้เราขอนำเสนอ เจ้ารถบรรทุก ISUZU เดก้านะครับ FTR 240 ตัวนี้รถสวยครับ FC รถเดิม สวยมากครับคันนี้สวยมาก ตัวนี้เราเก็บสีกระบะให้ใหม่ครับ เพิ่งทำเสร็จ FC เก็บสีกระบะให้ใหม่แล้วนี่เก็บตามเดิมเลยครับ สีม่วงดูสดใส นี่ฉ่ำม่วงขาว สวยไปอีกแบบนะครับ ตัวนี้เปิดได้รอบคันนะ FC เปิดจะมีเสากลางแล้วก็เปิดได้ เหมือนกับบรรพับบ้านเรานี่แหละ เปิดได้รอบคันเลย FC ตัวนี้จะเป็นช่วงยาว7เมตร30 7เมตร30คัสซีขั้นเทพเลย คัสซีสวยมาก เป็นคัสซีเป็นเครื่องยนต์ดีมากเลยคันนี้ นี่ รถไม่ได้บรรทุกหนักนะครับ FC แหลมเนยยังไม่เสริมเลย นี่ สวยมาก ดู เก็บงานให้ใหม่ครับ เก็บงานกระบะ เหมือนรถใหม่เลย รถใหม่เลย ตัวนี้ ครับ สวัสดีครับ FC ธรรมนูญยนต์ ครับ วันนี้เราขอนำเสนอ